สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรหวยนะคะ สูตร พิกัดล่างของห้องเวฟชัดเจนนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากติดตามช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้านะคะ แอดก็จะมาสอนสูตรพิกัดล่างนะคะ เราจะใช้หลักไหนนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ง่ายๆนะคะ เราจะใช้เลขบวกกันนะคะ ก่อนที่เราจะ ลงทุนนะคะ ลงทุนแทงเลขนะคะ เราก็ต้องเทสเลขก่อนสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ ว่าเลขมันเข้าดีไหม สูตรนี้เข้าดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เราค่อยลงทุนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ สูตรก็คือง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้เลขบวกกัน ของห้องเวฟชัดเจนนะคะ ห้องชัดเจนของวันที่ 20 นะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ 14 รอบจะเข้ากี่รอบจะหลุดกี่รอบนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ แอดจะใช้หลักนี้นะคะ หลัก 10 10 ล่าง 10 ล่างบวก 10 ล่างนะคะ ยกมาเลยนะคะ 2แอดจะเขียนให้อย่างนี้นะคะ 10 2 บวก 2 นะคะ เท่ากับ 4 แล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ 4 บวก 1 ได้ 5 นะคะ เราก็จะเอา มาแทง ในรอบถัดไปนะคะ 5 เราก็นับเพิ่มนะคะ 5 6 7 อย่างนี้นะคะ 10 ล่างนะคะ บวก 10 ล่างนะคะ บวก 1 คงที่ บวก 1 คงที่นะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ 6 1 เข้านะคะ รอบต่อไปเลยนะคะ 6 6 บวก 6 เป็น 12 นะคะ 12 บวก 1 ได้ 13 3 4 5 นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะ 2 บวก 2 ก็คือ 10 ล่างก็คือ 10 ล่างนะคะ 2 บวก 2 ได้ 4 นะคะ 4 บวก 1 คงที่ได้ 5 นะคะ 5 6 7 รอบนี้เข้านะคะ 7 2 เราก็ไปดัดแปลงในเว็บอื่นได้นะคะ ใช้กับเว็บอื่นได้นะคะ แต่แอดเห็นว่าของห้องชัดเจนสูตรนี้มันเข้าดีนะคะ แอดก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ 2บวก2เป็น4 4บวก1คงที่นะคะได้5 6 7นะคะรอบนี้เข้าอีกนะคะ0บวก0ได้0 0บวก1คงที่นะคะจะได้1 2 3เราจะนับเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ เข้านะคะ5บวก5เป็น10 10บวก1ได้11นะคะ ขอโทษค่ะ1 2 3อีกนะคะ เข้าไหมคะเข้านะคะ รอบต่อไป1บวก1ได้2 2บวก1คงที่ได้3นะคะ4 5เราจะไปมัดก็ได้นะคะมัดเราก็ได้2เด้งนะคะถ้ามัดเราก็บวกเพิ่มไปเหมือน8 9 10อะไรประมาณนี้ค่ะ8 9 0 1 2 3 4เราจะมัดอย่างนี้นะคะมัดก็คือเราจะเอาไปวินกันนะคะ เหมือนบวกอย่างนี้นะคะ6 7 8 9 0 1 2เราก็มาจับวินกันนะคะ3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1 3 2นะคะเอาไปวินบนนะคะ วินล่างนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ3บวก3ดูรอบต่อไปเลยนะคะ3บวก3ได้6บวก1คงที่ได้7นะคะ8 9รอบนี้เข้านะคะ ถ้าเราไปมัดเราก็ได้2เด้งนะคะ4บวก4เป็น8บวก1คงที่ได้9 0 1เข้าอีกนะคะ สวยงามนะคะ10รอบแล้วนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะแอดไม่ได้แต่งเลขนะคะเราไปดูย้อนหลังได้เลยที่ห้องเว็บชัดเจนนะคะ1บวก1ได้2บวก1คงที่เป็น3นะคะ4 5รอบนี้เข้านะคะ4บวก4เป็น8 8บวก1คงที่นะคะจะได้9 0 1หลุดนะคะรอบนี้ไม่เข้า ดูรอบต่อไปเลยนะคะ7บวก7เป็น14 14บวก1เป็น9นะคะ14 7บวก7เป็น14บวก1เป็น5นะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ5 6 7เข้าอีกนะคะรอบนี้0บวก0ได้0บวก1คงที่ได้1นะคะ1 2 3รอบนี้เข้าอีกนะคะ14รอบนะคะหลุดอยู่ที่1รอบ ถ้าเราลงทุน5บาทนะคะ5บาท จะอยู่ที่225นะคะ กำไรก็อยู่ที่ประมาณ225กำไรครึ่งๆนะคะ 225 บาท ก็เป็น 450แอดก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามใน EP หน้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ